แน่นอนครับว่าโปรแกรม ไลน์ เนี่ยสามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรามีตัวเลือกอื่นๆที่สามารถทำในลักษณะเดียวกันได้ นั่นก็คือการแปลงรูปภาพเป็นข้อความเป็นประโยชน์มากนะครับ เทคนิคดีๆที่รู้ไว้ได้ใช้ประโยชน์จริงอย่างแน่นอนนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเก็บเทคนิคดีๆ หรือทริคเล็กๆนะครับ ในการที่เราจะสามารถแปลงรูปภาพเป็นข้อความง่ายๆนะครับ แล้วก็นำไปใช้ต่อยอดในเรื่องของงานเอกสาร การสร้างสไลด์นำเสนอนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็แล้วแต่งานของแต่ละท่านนะครับ แต่เราจะมาดูนะครับว่าวิธีการนั้นทำอย่างไร และจะง่ายอย่างที่บอกเอาไว้มากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อนะครับ หรือก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ อยากจะแนะนำคำค้นหรือ keyword นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ แล้ววันหนึ่งนะครับ ท่านใดมาดูคลิปนี้ เว็บที่ใช้เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นต้นแบบในการสร้างเนี่ย มันเกิดหมดอายุ มันเกิดเข้าไม่ได้ หรือมันเกิดมีปัญหานะครับ ทุกท่านก็จะได้มาตั้งต้นที่คำค้นหรือว่า keyword แล้วก็เข้าเว็บอื่นๆที่ทำงานในลักษณะเดียวกันได้นะครับเราจะมาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า picture to text นะครับ ใครจะใส่คำว่าฟรีต่อท้ายก็ได้นะครับ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ picture to text ก็หมายถึงการเปลี่ยนหรือแปลงรูปภาพให้กลายเป็นตัวอักษรหรือข้อความนะครับ ก็จะมีเว็บแรกนะครับที่เขียนว่า w w w image to text dot info นะครับ เว็บอื่นๆก็มีนะครับ อันนี้ image to text dot io นะครับหรือจะเป็นเว็บอื่นๆก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าให้ทุกท่านนะครับทำความเข้าใจไว้ว่าถ้าเกิดเว็บที่ Teachdent Share ใช้เป็นตัวอย่างในวันนี้มันเกิดเข้าไม่ได้เนี่ย เราก็พิมพ์คำค้นใน Google ว่า picture to text หรือ image to text ก็ได้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์มากมายให้เราเลือกเข้าไปใช้ ซึ่งแต่ละเว็บก็จะมีลักษณะที่จะคล้ายคลึงกันในบางส่วน แล้วก็มีความแตกต่างกันในบางส่วนนะครับ ยังไงก็ได้เรียนรู้คำค้นเอาไว้ก่อนก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในที่นี้ขออนุญาตใช้ตัวอย่างนะครับในเว็บไซต์แรกนะครับ ในการที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการทำซึ่งมันง่ายมากๆ กดเข้าไปในเว็บเลยครับ
A few moments later.
เว็บที่จะใช้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือ image to text dot info นะครับ กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หน้าตาก็เรียบง่ายในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งความสามารถก็จะสามารถทำได้หลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูตรงนี้ก็จะมี image to uh, translator เจ พี จี to Word นะครับ พี ดี เอฟ to Word พี ดี เอฟ to text นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะมีความมีคุณภาพขนาดไหนในการแปลงรูปภาพออกมาเป็นข้อความนะครับ เขาบอกว่าให้เราลากไฟล์เข้ามาใส่หรือว่าจะกด browse ก็ได้ ซึ่งนะครับสนับสนุนหรือว่า support format ก็คือรูปแบบที่เราจะนำมาแปลงเนี่ย ก็มี เจ พี จี พี เอ็น จี จี ไอ เอฟ จี เอฟ ไอ เอฟ นะครับ หรือว่า JPEG แล้วก็ พี ดี เอฟ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกผมจะลองนำรูปภาพที่เป็นตัวหนังสือล้วนๆแบบนี้เข้ามาก่อนนะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับ เป็นไฟล์ JPEG เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์รูปภาพนะ ผมก็จะลากมาใส่นะครับ โอเค หลังจากลากมาใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ต้องการหรือว่าต้องการจะลบออกเนี่ยก็กดกากบาทก็ได้ หรือจะกด clear all ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะสามารถที่จะแปลงได้ มากกว่า หนึ่ง ไฟล์ต่อ หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าผมจะลอง หนึ่ง ไฟล์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกดที่ convert เลยนะครับ ระบบก็จะทำการแปลงในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีความถูกต้องนะครับ มีความใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเทียบกับต้นฉบับแล้วนะครับ โอเค นี่ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะ มันสามารถ Copy ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะขออนุญาตกด Copy นะครับ แล้วนำไปใส่ในไฟล์ Word นะครับ เปิด Word ขึ้นมาแล้วลองวางดูเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ตอนที่ไปเรียนเกี่ยวกับการเขียนนะครับ อ๋อ เหมือนว่ามันมีการตกบรรทัดตรงนี้ก็น่าจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมาจัดนะ แล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับ ไม่ว่าเป็นในการแปลงใน ไลน์ หรือว่าแปลงในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับสระอำซึ่งเราต้องมาลบแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นคำผิดในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเหมือนว่ามันแยกคำกันออกมานะครับ อันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ นอกนั้นค่อนข้างที่จะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ อ่า นี่นะครับสระอำเช่นห้องน้ำเนี่ยมันก็จะ แบบนี้นะครับ จะหายไปหรือว่าสระอำอันอื่นๆที่อย่างเช่นคำว่าทำ คำว่ากำเนิดนะครับ คำว่าสำราญนะครับ อะไรที่เป็นสระอำเนี่ยมันก็จะมีปัญหา แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้สำหรับในกรณีที่เป็นไฟล์ที่เป็นตัวอักษรในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ ต้นฉบับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ๋อ จริงๆแล้วมันก็ ใช้ได้นะนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้มีการจัดให้มันเรียงต่อยาวนะครับ ด้านล่างสุดท้ายเรื่องแมงมุมมีไม่มากมีเท่านี้ขออนุญาตดูนะครับอ่าโอเค ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับการแปลงครั้งแรกในเว็บไซต์ image to text dot info นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทดลองอีกสักหนึ่งไฟล์ว่าเป็นยังไงครับ
Two thousand years later.
โอเคนะครับ ผมมีอีกไฟล์หนึ่งเดี๋ยวผมจะลากเข้ามานะครับ อันนี้ขออนุญาตขึ้นหน้าใหม่ก่อนนะ แล้วก็ลากไฟล์เข้ามาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์รูปภาพเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ในเพจ Teachdent Story นะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณครูเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนนะครับ แล้วก็ชอบอ่านเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปแวะเวียนไปที่เพจสีขาวหรือว่า Teachdent Story ได้นะครับ ตรงนั้นก็จะมีเรื่องราวนะครับของคุณครูของนักเรียนนะครับ ให้ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันที่ล่างคอมเมนต์ของแต่ละเรื่องราวได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมแวะไปติดตามกันนะครับ โอเค ผมก็จะลากไฟล์มาใส่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ พอลากมาเสร็จแล้วก็กด convert เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นข้อความอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบของรูปภาพส่วนอื่นมาปนด้วยนะครับ โอ้ นี่ได้มาแบบนี้เลยนะ มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เครื่องหมายคำพูดตรงนี้มันมองเป็นเลข หกสิบหก นะ ความเป็นครูและศิษย์ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งแม้จะจบไปตามกฎของเวลา แต่สิ่งนั้นยังคงดำเนินต่อไปและทำหน้าที่โดยตัวเองไม่มีวันจบสิ้นนะครับ Teachdent Story ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ศิษย์บันดาลใจ ถ้าเทียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ไม่มีคำไหนที่มันตกหล่น ไม่มีคำไหนที่มันผิดเพี้ยนเลย มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือในส่วนของสระอำที่จะต้องมาทำการแก้ไขซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วนะครับเว็บไซต์ image to text dot info เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สามารถใช้แปลงนะครับรูปภาพเป็นข้อความได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่ถ้าเกิดในอนาคตเว็บนี้เกิดเข้าไม่ได้ครับ ทุกท่านก็ใช้คำค้นที่เราได้เรียนรู้กันตอนต้นคลิปก็คือ image to text หรือ picture to text ก็ได้นะครับ สะดวกแบบไหนสามารถที่จะค้นแบบนั้นได้เลย เดี๋ยวผมขอลองดูสองไฟล์นะครับ อ้อโอเค ถ้าเกิดเรากดแปลงสองไฟล์มันจะออกมาเป็นยังไง อืม เดี๋ยวลองดูว่ามันจะแยกกันยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้ แต่ว่าผมอยากจะดูเฉยๆว่า อ๋อ นี่เลยเจ๋งมากเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทุกท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดทุกท่านมีไฟล์รูปภาพหลายภาพ แล้วอยากกดแปลงในครั้งเดียวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ กดนำเข้าไฟล์มาพร้อมๆกันได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามีลิมิตเท่าไหร่นะครับ ทุกท่านต้องลองดูนะครับ ผมลองกดดาวน์โหลดมันจะออกมาเป็นอะไรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดออกมานะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในโปรแกรม Notepad ซึ่งเราพอเปิดขึ้นมาดูนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะ กด Copy เอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดดาวน์โหลดก็ได้ ถ้าเป็นแบบนี้มาอยู่ใน Notepad แล้วเรานำไปวางใน Word อีกที สระอำจะมีปัญหาไหมก็ยังคงมีแบบเดิมนะครับ โอเคครับ โดยรวมนะครับ เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้ดูกันแล้วกันนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์แม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนครูท่านอื่นๆด้วย และที่สำคัญฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้า คลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กลับออกไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ตามกันต่อครับ